น่าใส่ที่นั่นบ่
น้ำมันกินกัน สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุโขทวนมื้อนี้ก็ วันที่24ครับผมเดือนตุลาคมพ.ศ. 2565ครับ มื้อนี้ก็มี FC เนาะครับเนาะเพิ่นอยากได้งัวนำแม่นี่นะครับงัวสาวแม่นี่ประกันท้องให้เพิ่นเนาะครับเนาะ
โอ้ต้องเฮ็ดนะ
นี่ครับงัวสาวแม่นี่นะครับผม ไปทางทางเพิ่นเนาะครับเนาะ จังหวัดศรีสะเกษเพิ่นนะครับอำเภอราศีสไลย แข้งขาคอเขาใหญ่เป็นใหญ่ครับผม แม่นี่ประกันท้องให้เพิ่นเนาะครับเนาะ
ปล่อยปล่อย ปล่อย
เด็กครึ่งออกอยู่นี่ ไปขึ้นไป
ไปลูกไป
ไปขึ้นไป
ไปมาลูกไป ก้าวขาขึ้นก้าวค่อยๆขึ้นไป ไปไปก้าวขาขึ้น
นั่นนะครับไปขึ้นไป
อ๋อ
ไปไปไปขึ้นไป
เดี๋ยว มีเก็บบังเก็บขึ้นโอ้ เย็น เกี่ยวจะขาหัก
คนกระตื้นเลยเอ้ย
ลูกเวิร์กเวิร์ก เออสิพาไปกินยางามลูกพาไปกินยา
อ่างยังไงครับแม่นี่หนังหนาๆย่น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  มีใบมีหลอดให้นะครับประกันให้ FC ทาง ราศี ประกันทกประกันขาถอนหางมกหางดอกประกันทองนะครับเนาะ ราคานี่ก็สิขออุบอิบไว้นะครับเด้อ FC เพิ่นว่า บ่ต้องบอกราคาเด้อท่าน นะครับเพื่อสิไปถึงพุ่นประมาณพุ่นนะครับ
ถึงไม่หยาบ่ได้หลาไปลูก
4 โมงแลง 5 โมงแลงเนาะครับเนาะ
กิน
นะครับ ฮั้วเฉาเย่านะครับเนาะนั่นอะไร ช่อง YouTube ฮั้วเฉาเย่านะครับเนาะ นี่อาการของฮั้วเฉาเย่าก็ดีขึ้นตามลำดับด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC ที่เป็นฮั้วเฉาเย่านะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมที่เป็นห่วงฮั้วเฉาเย่าก็ได้ที่ จัดสรรคัดสรรแต่แนวดีๆมาสู่พี่สู่น้องนะครับเนาะ อาการหายดีแล้วก็ที่เดิน ตามตลาดนะครับผมโชเฟอร์ก็คือเก่าเลยครับผู้เก่านะครับเนาะ จัดส่งให้พี่น้องทุกหม่องทุกวันนะครับเด้อ ในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ทุกตัวนะครับเด้อ ฮั้วเฉาเย่าส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ บ่ยกเว้นจักโลจักโลนะครับเนาะทั่วภาคอีสานนี่ ส่งให้ฟรีเบิดครับผม ส่งฟรีหมดทุกตัวนะครับเนาะในราคาที่เปิดไว้นะครับเด้อ ฮั้วเฉาเย่าส่งให้ฟรีครับผม
แม่ว่าถึงหยาบ่ลูก
มันสิส่งจักตัวจักตัวกับฟรีคือเก่าเนาะครับเนาะ จากฮั้วเฉาเย่านะครับผม
นี่เดี๋ยวจะได้
ใบยี่หนารถ อันนี้ครับใบเพิ่น S 568ครับผม ใบหลอดเพิ่นใบหลอดเพิ่นก็ได้ นั่นนะครับ งางไปศรีสะเกษได้ไหน มีศรีสะเกษน้ำเพิ่น
อ๋อไปนี่ไงไปอยู่ข้างล่างไง
ที่นี่ลงอำเภอมหาชนะชัยเนาะครับเนาะ ไปที่เขาราศีเพิ่นล่ะครับผมบ้าน
ตัวดีน้อยอยู่ไว้
โอ้ย สาวนี่
แต่บ่ต้องไปดอกลูก
เพิ่นอยากไปน้ำเขาอ่ะ
ไม่ได้ไปละละซาดนี่
เดี๋ยวก็ได้ไป
บ่ไปซื้อขึ้นมาเร็ว
อยากไป อยากไปก็ได้ไป
สองสาวนี่ขาย น้ำสื่อคืนเขาเจ้ามาแล้วครับเสียดาย แต่ว่าก็สิบ่ปล่อยแล้วเนาะครับเนาะ
บ่ว่าดอกเอาไว้นี่ล่ะ
บ่เปิดราคาครับจังถ้าเบิ่งแม่ใหม่เนาะครับเนาะแม่นี่
เอาไปแล้วล่ะพ่อหลุยไปรถ
เอาไว้ถ้าต้อนรับหลานสาวครับนี่
หลานสาวสิมาแล้ว
หลานสาวที่มา
เด็กหญิงก้านตรง
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ว่าซั่นหลานสาวก็ได้ นี่นะครับแม่ลูกคมนี่เอาขึ้นมาแล้วครับ
มาละมาลูกมา
เดี๋ยวมาเปิดราคานะครับเด้อ หลานสาวเพิ่นอยากได้นะครับเนาะนี่ครับแม่เพิ่น
มาหาแม่นี่มา
เอามา เดี๋ยวมาเช็คเบิ่งแม่เพิ่นท้องเนาะครับเนาะก็เลยบ่อยากเปิดราคานะครับผม
เป็นไง
เอาอยากไปน้ำเขาครับเพิ่นเช้าเนาะ
เฮ้ย
<laughs> ยังไม่ใช่แล้วนั่นน่ะเอาล่ะ
เอาละตาไปไล่
ไปแน่นเจ้า
โอ้ยเนาะ
นั่นเออนั่นแหละขายาวๆจำเข้าไป <laughs> ใครอยู่แต่คนขายาวอยู่ เออนั่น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  อ๋ออยากไปน้ำเขาบ่ มาอยู่กับพี่การตองบ่ฮะ
ขึ้นรถต้องเขา
เอ้ย เออ
หายไปใส่นอกบาด
มันมีน้องมาเนาะครับเนาะเอามาแบบฟุกๆนะครับผมก็ได้ว่าเอาไปฐานานเช้าเนาะครับเนาะ ปล่อยให้ FC ไปเดี๋ยวก็ไปขอน้ำเขาเจ้าคืนมาซื้อคืนเขาเจ้าคืนครับผม ให้กำไรเขาเจ้า 3,000 ซื้อคืนมาเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่เปิดราคานะจังถ้าเบิ่งตัวใหม่นะครับเนาะ วันนี้ก็สิได้ไป อีกทางไกลอยู่ครับผมทางอำเภอกุดชุมเนาะไซมุนเนาะครับเนาะวันนี้ ไปทางพุ่นนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ แฟนคลับแฟนเพจ FC ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉาเย่าอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ